สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้พวกเรา ยังไม่ได้เริ่มขุดเลยครับรอเรื่องของ เรื่องของ การสูบน้ำครับ หรือว่าการ ดึงน้ำออกจากบ่อครับที่ น้ำมันเต็มแล้วลงไม่ได้ครับเนาะ พวกเราก็เพิ่งได้เนี่ยสี่โมงเช้ายังไม่ได้ทำงานเลยครับ เคลียร์น้ำตั้งแต่เช้าครับ มวลน้ำมันเยอะหน่อยครับแล้วก็ออกช้าหน่อยเนาะ ต้องรออีกสักหน่อยครับประมาณ ครึ่งชั่วโมงน่าจะได้ลงการทำการครับ ก็แปลงบ่อนี้เป็น บ่อที่สองของแปลงของ ท่านผู้ใหญ่ครับเนาะ เราก็จะเร่งนี่ฮะ ดึงน้ำออกครับผมให้ เร็วที่สุดครับ แล้วก็จะได้ลงไปทำการครับวันนี้ก็ เหลือแค่นี้นะครับชั้นล่างพวกเราลงตรงนี้เป็น อ่ะ อันนี้น่าจะจบแน่นอนครับบ่อนี้เนาะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับก็ เคลียร์ตรงนี้เสร็จก็ขึ้นมาเคลียร์ริ่งด้านบนครับแล้วก็เรื่องของ นะ การขุดคลองไส้ไก่ครับก็ถือว่าน่าจะ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับผมเนาะ ก็ต้องรอแล้วครับเพราะว่ามันทำงานไม่ได้ครับเนาะ ต้องรอก่อน แต่น้ำมันก็ออกเรื่อยๆครับมันก็จะมี มันก็จะยากนิดนึงนะครับผมว่า เราต้องเร่งขุดครับ แต่ขุดนี่คือขุดได้ครับแต่ว่าปัญหาก็คือว่าน้ำมันก็จะออกมาเร็ว แล้วก็เหมือนจะเหมือนบ่อเมื่อวานครับบ่อที่เราขุด เสร็จไปเมื่อวานครับเนาะ นี่ก็บรรยากาศดีครับบรรยากาศใช้ได้เลย บรรยากาศช่วงเช้า แล้วก็สายๆมาก็ไม่มีแดดมาครับแดดก็ ไม่น่าจะมีหรอกครับวันนี้ วันนี้ถ้าลงชั้นล่างก็ น่าจะใช้เวลามาสักสองสามชั่วโมงก็น่าจะจบครับ แล้วก็มาเคลียร์ริ่งด้านบนนิดหน่อยก็จะได้ขุดคลองไส้ไก่เลยครับวันนี้ช่วง บ่ายๆก็น่าจะได้ลงคลองไส้ไก่ครับ พรุ่งนี้น่าจะจบครับถ้าไม่มีปัญหานะครับน่าจะจบครับเรื่องของไส้ไก่แล้วก็หลุมขนมครกครับเนาะแปลงนี้น่าจะจบพรุ่งนี้นะฮะ น่าจะเคลียร์ให้จบวันพรุ่งนี้เลย แล้วก็มีการว่าจะย้ายไปครับเมื่อกี้คุยกับใจช่างของ ลำดวนเราจะย้ายไปที่ แปลงข้างๆที่เราเคย มีปัญหาเรื่องของการเจาะไปแล้วก็ทำงานต่อไม่ได้ครับเนาะ ช่วงแล้วก็แขวนทิ้งไว้ครับเนาะ ที่งานค้างไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะเกี่ยวข้าวครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ไปดูแล้วว่าน่าจะน่าจะพอได้ครับว่าจะเอาให้จบครับเนาะแปลงหนึ่งครับผม เปิดทางน้ำให้ช่วยให้ ดึงน้ำได้เร็วขึ้นครับเปิดทางน้ำให้หน่อย แต่หน้าด้านบนนี้น่าจะน่าจะ น้ำไม่ไหลไปครับน่าจะต้องมาลงลงมาขุดเลยแหละครับผมช่วงนี้ ประมาณนี้น่าจะขุดได้เลยแหละ อากาศหนาวก็พูดไม่ค่อยออกเลยครับ วันนี้ก็จะคูบตายูห้าก็น่าจะมามาเสริมทัพวันนี้ครับอาจารย์ไมค์ มาเอาเทเลอร์ไปช่วงเช้าครับจะรอจะลากมา ก็จะได้ช่วยกันแต่งคันแต่ง slope กันก่อนครับเนาะ จะได้ง่ายขึ้นครับกับการทำงานเนาะแล้วก็ เจ้าหมายก็ได้งานทำเนาะได้ทำงานร่วมกัน น้องๆน่าจะเคลียร์ตัวเองเสร็จเรื่องของ เรื่องของ หน้าที่ภารกิจของตัวเองครับ สำเร็จลุล่วงแล้วก็จะมา ช่วยทีมงาน ลุยกันต่อครับผมกับงานโคกหนองนาโมเดลของพวกเราครับ เจ้าไม้สายลูกครับแล้วก็เจ้าจีเรซซิ่งครับ น้ำเริ่มไม่ไหลแล้วครับน้ำเริ่มออกน้ำเริ่มไปช้าแล้ว บ่อนี้ก็จะไม่ใหญ่เท่าบ่อที่หนึ่งครับบ่อนี้ก็จะเล็กกว่านิดนึงฮะ มาขุดช่วงล่างแป๊บเดียวครับประมาณสองชั่วโมงผมว่า สองถึงสามชั่วโมงนี้จบแน่นอนครับสามชั่วโมงจบแน่นอนครับ ช่วงบ่ายๆก็น่าจะได้ขุดคลองไส้ไก่สักเส้นหนึ่งเลยครับผม ช่วงนี้ต้องเอาให้จบครับ เอาให้จบพรุ่งนี้ครับก็จะได้ทำการย้ายไปที่อีกแปลงนั้นครับจะได้รีบเร่งครับเพราะว่างานตัวใหม่มาแล้วพวกเรายัง ทำงานตัวเก่ากันอยู่เลยครับผม แต่ถ้าไปเจออีกแปลงหนึ่งที่ว่าอีกอีกระยะทางประมาณสัก หกเจ็ดโลต่อจากนี้ไปครับถ้ามีเรื่องของ ให้ทางเจ้าของแปลง รีบดึงน้ำออกแล้วก็เราก็จะไปขุดได้ว่าน้ำตรงนั้นเป็นที่ลุ่มครับน้ำเต็มบ่อเต็มพื้นที่เลยครับมันก็จะลำบากกับการทำงานแน่นอนครับ น้ำเริ่มไม่ไหลแล้ว น่าจะต้อง ยุติการ สูบแล้วครับ ปัญหาและอุปสรรคหน้างานของพวกเราครับผมเนาะ ที่ไม่สามารถทำงานได้นอก ทำให้เราล่าช้าเรื่องการทำงานมากขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่าตาน้ำมันไหลไม่หยุดครับ นี่ฮะ ตาน้ำออกดีมากครับตรงนี้ น้ำใสแจ๋วเลยครับ ก็ต้องลงมาครับเพราะว่าจะต้องรีบ ดึงไปก่อนครับตรงนั้นก็ถือว่า ได้ประมาณนั้นครับน้ำน่าจะได้ประมาณนั้นครับ ลงมาแล้วครับชั้นสองของบ่อที่สองครับ ดึงน้ำไปเรียบร้อยแล้วครับ ลงมาด้านล่างนะครับแข็งโป๊กครับผม รถยี่สิบเอ็ดตันนี่ถือว่า ไม่มีสะเทือนแล้วครับ นี่คือเป็นความโชคดีของพวกเราครับที่ อ่าขุดได้ครับหมายถึงว่าดินไม่พังดินไม่ยุบดินไม่น่วม ก็ถือว่าแค่นี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับกับการทำงาน โคกหนองนาของพวกเรา เพราะว่าสถานการณ์หรือว่า หน้างานช่วงนี้ก็ถือเป็นถือว่าลำบากมากกับการทำงานครับเนาะ แต่พวกเราก็ได้งานได้ทำช่วง อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆครับถือว่าโอเคจริงๆนะครับ เพราะว่า มันต้องเริ่มขุดเลยครับเพราะว่าน้ำมันออกมาเรื่อยๆครับเนาะ ก็ต้องเร่งขุด ให้เร็วที่สุดอ่ะเราอยู่ด้านบนครับ อยู่มุมนี้ครับผมเนาะมาดูมุมนี้ครับ ไม่มีการยุบเลยครับเนาะ แน่นกึบเลยครับด้านล่างเนี่ยถือว่าชั้นสองเนี่ยคือเป็นดินเหนียวที่ แน่นมากๆครับ รถลงไปยืน ไม่มีว่ามีทรุดมีโทรมครับเสมอเรียบเลยครับเนาะ แข็งกว่าถนนคอนกรีตบางที่ครับผม อ่าครับเริ่มงานแล้วครับวันนี้กับเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับเจ้าเจเรซซิ่งครับเริ่มงานแล้วฮะ เริ่มการทำการแล้วเพราะว่าเราต้องรอเนาะ ไม่ว่ากันครับเป็นเรื่องปกติครับการทำงานนี่ฮะคืออุปสรรคและปัญหาหน้างานของเราที่ต้องเจอต้องพบเจอครับ ก็ถือว่ายังดีที่เจ้าของแปลงท่านเตรียมพร้อมได้หลายๆอย่างให้พวกเราได้ทำงานได้เนาะ แค่นี้ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ดีมากสำหรับพวกเราแล้วครับ ปัญหามีทุกหน้างานครับ งานไม่มีปัญหาก็ใช้ก็ไม่ใช่งานครับเนาะปัญหาก็เกิดจากหลายๆส่วนครับเนาะในการทำงาน นี่ฮะ เป็นดินเหนียวครับด้านล่างครับแต่บ่อนี้น่าจะน้ำออกไม่ไม่เร็วเหมือนกับบ่อที่หนึ่งครับเนาะน่าจะ น่าจะขุดได้เร็วกว่า อาจจะขุดได้เร็วกว่า หรือว่าเจ้าเจนด้วยฝีมือครับเป็นมือหนึ่งของทีมงานพวกเราเป็นเด็กที่โอเคมากครับถือว่าใช้ได้ครับ อยู่กับทีมงานไม่มีออดออดแอดแอดครับเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ในการขุดครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับพวกเราและว่าทีมงานของเราที่สั่งสมานสามัคคีในการทำงานครับไม่เรื่องมากครับทำงาน ไม่มีอิดออดไม่มีงอแง ไม่บ่นไม่อะไรฮะทำอย่างเดียวครับนี่ครับถือว่าเป็นคนที่ มีศักยภาพครับผมเนาะ เพราะว่าไม่ต้องห่วงครับปีนี้พวกเรามีงานอีกร้อยกว่าบ่อครับที่จะรองรับพวกเราอยู่กับงานโคกหนองนาโมเดลครับ เจ้าเกียรติได้ทำทั้งปีครับไม่ต้องห่วงครับอยู่กับทีมงานของเรามีงานทำตลอดครับ พวกเราก็ อยู่กับหน่วยงานรัฐครับมีทั้งงานรัฐงาน เอกชนครับมีงานแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับเนาะ ถือว่า จบอีกปีนี้จบอีกฤดูกาลนี้เจ้าเจตถือว่าขั้นเทพนะครับเนาะขั้นเทพขั้นเทพ สมราคาคุยครับสมกับฝีมือตัวเองนี่ฮะ ทำงาน มีประสิทธิภาพครับ เรายืนด้านบนก็อากาศหนาวครับเนาะ นี่ฮะ พรุ่งนี้จบแน่นอนครับกับโคกหนองนาโมเดลแปลงนี้ฮะยังไงก็ต้องจบครับเพราะว่า เราอ่านดูแล้วว่าไม่น่าจะมีปัญหาครับบ่อนี้ ก็รีบเร่งในการเออเนี่ยต้องตักน้ำทิ้งด้วยครับน้ำเข้ามาเร็วเกินเนาะ อ่ะ จะมาตักใส่ผมเด้อพี่น้องเอ้ยอ่ะ มันตักลงไปให้ตรงนั้นฮะตักลงไปเพื่อที่จะให้น้ำไหลแล้วก็ เจ้าพญานาคดึงลงไป ตักออกไปหน่อยครับผม อ่า พอจะได้มั่งครับ โอ้ดูฮะ ดินเหนียวเนาะดินเหนียวดินมันแน่นครับเนาะดึงไปรถยี่สิบเอ็ดตันนี้ไหลไปกับแรงดึงของรถของ อ่าปุ้งกีเลยครับอ่ะนี่ครับ ทักทายกันครับเนาะ ปาดปากซะเนาะวะ นี่ฮะปัญหาหน้างานเกิดขึ้นทุกอย่างครับ มาบางทีเจอดินเหนียวดินดานดินแข็งดินกรวดขุดเจาะไม่ลงบางทีเจอดินพังดินสมอง นะ แล้วก็บางที่เจอดินเหนียวอย่างเงี้ยแล้วก็เจอน้ำครับโอ้มีสารพัดครับไม่มีว่าตรงไหนดีนะครับผมเนาะ มีปัญหาแน่นอนครับ บางทีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนครับทุกบ่อต้องมีปัญหาครับแล้วแล้วแต่ว่าจะเจออะไรครับพวกเราก็อยากจะนำเสนอเรื่องของปัญหาหน้างานของพวกเรา นำเสนอเรื่องของ พื้นที่ที่เราขุดครับเป็นยังไงเนาะเจ้าของแปลงเป็นหน้าตาเป็นยังไงชื่ออะไรเราอยากนำเสนออยู่ตรงไหนบ้านอะไรเนาะ เผื่อท่านใดที่ ได้เข้ามาชมหรืออยู่ เอฟ ซี เราอยู่ใกล้ๆแถวนี้ครับอยากเห็นโคกหนองนาก็จะได้จำชื่อบ้านได้ว่าบ้านอะไรที่เราทำโคกหนองนาไว้ครับเนาะ ต่อไปการศึกษาดูงานก็จะมาดูที่โคกหนองนาครับหรือว่าดูเรื่องของวิธีการขุดครับท่านใดที่บางทีท่านใดที่มีเงินเองเนาะอยากจะขุดโคกหนองนาก็เนี่ยมาชมฝีมือพวกเราในแปลงที่เราขุดไว้ครับจะไม่มีก็จะ เรื่องของนี่ครับเป็นการโฆษณาตัวเองไปด้วยครับโฆษณาคนขับโฆษณาอจกโฆษณาฝีมือพวกเราไปด้วย เป็นอะไรที่ดีมากๆครับผม โอ้ ตักมาเต็มตักเลยครับเนาะ เนี่ย ดินอย่างนี้ไม่ฟูเลยครับดินเหนียวแน่นมากเลยครับดินเหนียวดินกรวดอย่างนี้แน่นมากเลย ยกเข้าไปโอ้โหดูฮะ แรงเจาะเข้าไปฮะโอ้โหไหลไปตาม อ่าไหลไปตามแรงนะครับผมไหลไปตามแรงกด ด้านล่างเป็นเหนียวแล้วผมนอนเหนียวทั้งกรวดครับ เจ้าของแปลงก็ได้ดึงน้ำจากตรงนี้ครับแล้วไหลเข้าไปในสระ สระเก่าของท่านครับโอ้สบายเลยครับวันนี้ได้น้ำตรงนี้ครับไปใส่สระเก่าครับผมเนาะ ไม่ได้ทิ้งเลยครับ ได้ประโยชน์อย่างยิ่งแล้วครับแล้วก็ คืนนี้ครับเราอ่าขุดเสร็จพรุ่งนี้เช้าน้ำก็เต็มบ่อเลยครับโอ้ท่านบอกว่าสบายมากเลย สามารถที่จะเอาปลามาเลี้ยงได้เลยครับเนาะ นี่ฮะโอ้ โอ้โหดึงฮะดูฮะดูแรงปากแรงดึงครับผม ก็ฝากผลงานพวกเราครับเนาะทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับกับงานโคกหนองนาโมเดลของพัฒนาชุมชนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นะครับ ช่วงนี้อยู่โคกหนองนาเปิดฤดูกาลโคกหนองนาครับเสร็จไป อ่าจะเป็นแปลงที่สามนี่ครับที่ว่าเปิดฤดูกาลใหม่ของพวกเราครับโคกหนองนาโมเดลครับสามไร่ครับผมเนาะ ถือว่าสุดยอดครับกับเจ้าโอ้โหดูฮะ ขุดด้วยดึงกลับหลังนะฮะถือว่า ดินมันเหนียวฮะแล้วก็ด้านบนนี่คือ อ่ามันลื่นครับเนาะมันเหนียวด้วยแล้วก็ด้านบนนี่คือดินมันลื่นครับอ่าเวลาดึงมันก็จะไหลไปด้วยครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราครับเนาะกด subscribe เวลาเข้ามาชมท่านใดที่เข้ามาชมอ่าคลิปนี้ก็ขออนุญาตเนาะฝากกดติดตามพวกเราด้วยครับกดให้กำลังใจพวกเรากับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับผมเนาะ ช่อง YouTube น้อยๆครับเนาะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ เพื่อนๆที่เข้ามาชมพี่ๆน้องๆที่เข้ามาชมครับ เราก็จะพยายามหาอ่า เรื่องราวมาคุยมาเล่าเรื่องของโคกหนองนาโมเดลให้เห็นภาพว่าพวกเราขุดโคกหนองนาโมเดลเป็นยังไงขุดตรงไหนครับเนี่ย คลิปนี้ก็ขออนุญาตครับเนาะขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับอ่ะต้องเอียงด้านนี้ฮะเอาใหม่ครับนิดหนึ่งฮะนี่ฮะเพราะว่าด้านนั้นมันจะไหลไปเลยครับต้องต้องต้องหันข้างขุดแล้วครับงั้นไม่ได้เนาะ ต้องหันข้างให้ขุดครับเพราะว่าถ้าเราไปยืนตรงมันจะไหลเข้าไปอีกครับเสียเวลาการดึงเนาะ สวัสดีครับผม